I'm tired of being what you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
Every step that I take is another mistake to you.
Caught in the undertow, just caught in the undertow.
I've become so numb, I can't feel you there.
สวัสดีด้วยนะอยู่กับเกม Minecraft Serve MC MC อะไรแล้ว MC อะไรแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
MC อะไรแล้ว ชื่อเซิร์ฟอะไรแล้ว
ชื่อเกม MGR
MC N N MGR นะครับ ใครอยากเล่นก็โอ้ยมัน แหลกก็ต้องขออภัยนะ
ถ้าอยากเล่นก็กดหนึ่งเออ
วันนี้มันแค่มาแคสแบบ อยากเล่นไม่ต้องกด
ถ้าอยากเล่นก็
หนึ่งครับ ไม่ต้องกดหนึ่งเดี๋ยวให้
หาดูครับ
IP ครับ ใครที่รีบเข้ามาเล่นกันนะครับ
โอเคครับ
ได้เจอผมทักกันได้นะ ใครที่จะทักก็ทักกันในการีน่าเดี๋ยว ID การีน่าก็จะให้ไว้นะ โอ้ แม่งใครเกลียนแหลกวะ แหลกโคตรโคตร เฮ้ ทำอะไรกันอะ
ฮะ
ทำอะไรกันอะ เซิร์ฟนี้สามารถแต่งงานได้ plugin เยอะมากมายนะ อันนี้คือบ้านกูนะ บางทีผมก็ยังไม่อยู่นะ skin ก็ให้ดูก่อนก็แล้วกันนะ เท่ไหมครับ แล้วดู skin คนนี้นะครับ นี่ครับ ทำไมไม่ขยับครับ จะให้คุณยิงไหม
นี่นะครับผมกำลังไปหาแฟนอยู่ครับ
หาแฟนเนาะ หาแฟนเนาะ
หา
อะไรนะ
TPA ไปหาเขาทำไมมาแล้ว
เอาพี่ทีพีไปด้วยแป๊บนึง
เออ
ขอดูหน้าตาหน่อยว่าเป็นยังไง ผู้หญิงปลอมหรือผู้หญิงจริงวะ เซิร์ฟนี้ก็ไม่ต้องถามว่าแต่งงานยังครับ แต่งแล้วครับ ถามเลยครับตา ถามคุณอะไรแล้วคุณฟิตได้นะครับ ไอพี่เดี๋ยวให้ไว้ด้านล่างนะ
ผมก็
skin กูไม่ให้นะ
จบคลิปนี้แล้ว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยอยู่ไหนอะพี่ ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย
มาอยู่นี่แล้วเนี่ยยังไม่ได้มึงตามนี่ก่อน
ไหน
โอ้
อยู่ไหนพี่ ไอตัวไหนบอกหน่อย
อย่าเพิ่งดิ
วันนี้ก็เดี๋ยวก็ขอจบคลิปกับ คุณฟิตกันเลยนะครับ บาย
รีบจบคลิปไปไหนแล้ว
มันแหลกอะ อัดแล้วโคตรแหลกเลย จบนะ
I don't know, I don't know, I don't know anymore. Thought I had it under control. Hear my voice, here it goes, hear it louder than most. Here it goes, here it. 1, 2, 3, 4. It's not worth it, it's not working. You wanted it to be picture perfect. It's not over, you don't have to.